One, two, three, come on!
Shoot Seed ยิงให้เกิดยิง
กิจกรรม Shoot Seed ยิงให้เกิด ภายใต้โครงงานเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ฟู้ดแบงก์แหล่งอาหารป่ากินได้ สู่เป้าหมาย เอส ดี จี ที่ยั่งยืน ซึ่งถือเป็นกิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชและปลูกป่าโดยใช้เมล็ดพันธุ์ ในมิติที่สร้างความสุข สนุกสนาน และท้าทายไปในตัว จะมีการรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชและเมล็ดผลไม้จากเยาวชนและชาวบ้านในชุมชน ตลอดจนขอรับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์จากหน่วยงานที่มีเมล็ดพันธุ์จ่ายแจก รวมทั้งจัดซื้อเมล็ดพันธุ์พืชบางชนิดมาเสริมเติมเต็มเพื่อสร้างความหลากหลายของพันธุ์พืช โดยเยาวชนจะนำเอาเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดมาคลุกผสมกับดินที่ทางโครงการได้เตรียมไว้ แล้วปั้นเป็นก้อนๆเท่ากับลูกหนังสติ๊ก กิจกรรม Shoot Seed ยิงให้เกิด ในรูปแบบอีเวนต์ รณรงค์สร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของแกนนำนักเรียน รวมทั้งนักเรียนที่ให้ความสนใจ และผู้นำชุมชนตลอดจนผู้ปกครองชาวบ้านเลโคะ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน ร่วมกิจกรรมนี้ ณ ดอยผาตั้ง บ้านเลโคะ โดยร่วมกันยิงหนังสติ๊กที่บรรจุลูกกระสุนเป็นเมล็ดพันธุ์อัดเม็ดแบบรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบองศาสู่ผืนป่าที่เป็นป่าต้นน้ำของหมู่บ้าน
Shoot Seed ยิงให้เกิดยิง
เพื่อให้เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นได้งอกงาม เติบโตเป็นต้นกล้าน้อยใหญ่ ที่สามารถเป็นทั้งผืนป่าและแหล่งต้นน้ำ ตลอดทั้งเป็นแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ามากมาย และยังสามารถเป็นแหล่งอาหารให้กับคนในชุมชนในอนาคตได้เช่นกัน และเมล็ดพันธุ์ที่ไม่งอกก็สามารถเป็นอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ได้ ทุกครั้งที่มีการยิงลูกกระสุนหนังสติ๊กออกไปนั้น ย่อมมีทั้งรอยยิ้ม ความสุข สนุกสนาน และความท้าทาย เยาวชนสามารถเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมดีๆ จนนำไปสู่ความเชื่อมั่นและความไว้วางใจของผู้นำชุมชน และผู้ปกครอง และยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเชื่อมสัมพันธ์ในการทำงานระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ เป็นการเพิ่มกิจกรรมทางการท่องเที่ยวเชิงนิเวศให้กับนักท่องเที่ยวที่มาชมวิวและความสวยงามของดอยผาตั้ง ได้มีโอกาสร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ ภายใต้โครงงาน ฟู้ดแบงก์แหล่งอาหารป่ากินได้ สู่เป้าหมาย เอส ดี จี ที่ยั่งยืน ซึ่งถือเป็นโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ที่สามารถส่งผลดีต่อชุมชนได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต
บรรจุกระสุน เตรียม Shoot Seed ยิงให้เกิดยิง